เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้เลยนะครับผม Christmas Carol Megaways นะครับก็เป็นเกมแบบว่า แนวแบบ ผีสางนางไม้นะ <laughs> ผีสางนางไม้นะฮะก็เดี๋ยวเรามาจัดเลยแล้วกันฮะก็ต่อจากเกมที่ผมเล่นมานะครับก็จะเป็นอาทิน่า หนึ่งพัน นะครับอาทิ Wisdom of Athena เดี๋ยวจะเรียกไม่ถูกเดี๋ยวก็ด่าผมอีกนะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับด่ามาเหอะครับผมเราก็คนเหมือนกันนะฮะ เป็นคนเหมือนกันนะฮะ มีหัวใจเหมือนกันนะฮะรู้สึกเหมือนกันนะฮะ เวลาคนด่ามึงอ่ะมึงรู้สึกยังไงอ่ะ เฮ้ยแต่โทษทีกูไม่รู้สึกเว้ย <laughs> กูไม่รู้สึกเว้ย ทำไมอ๋อกูไม่รู้สึกเว้ย มาเลย let's go come on นะ ลุยต่อเลยเกมนี้เลย เกมนี้บอกเลยนะ บอกเลยนะว่า ผีแพงสุดนะครับผีอ่ะผีหลอกไม่เท่ากับคนหลอกแล้วอ่ะพี่จะบอกให้นะน้องๆผีหลอกไม่เท่ากับคนหลอกแล้วนะน้องถ้าคนหลอกนะบอกเลยมึงอ่ะตายทั้งเป็นเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าผีหลอกอ่ะมึงยอมรับซะ แค่นั้นเลย ไปเว้ย สุ่มไปเลย อืมโอ้โหพ่อนี่ไอ้เว้ยเอ้ยห้าหมื่นคูณหนึ่งอะมึงมาทำไม มึงมาทำไมกูรูดซิปรอเลยกูเปิดอกรอเลยจังหวะนี้ บอกเลยสมัยตอนกูอยู่เทคโนนะ สิบต่อหนึ่งอะเอากูไม่ลงอะ รู้ป่ะทำไม กูวิ่งไปหาวินมอไซค์เว้ยบอกให้เข้าบิดร้อยอะ บิดร้อยจริงเว้ยทุกซอกทุกมุมอะ เข้าไปทุกหลืบเลยทุกซอกทุกหลืบอ่ะ อือหือไม่อย่างนั้นนะ ไม่เป็นกูถึงทุกวันนี้แหละเว้ย เฮ้ยเอาเว้ย จริง อือหือ ส้นตีนไม่เข้าใครออกใครเว้ยแต่อย่าเข้ามึงออกกูแล้วกันนะ <laughs> กูบอกเลย ไม่คุ้มหรอก ไม่คุ้มหรอกเว้ย มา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 ลุยกันต่อ อีกไม้หนึ่งไงเฮ้ยสิบหมุนคูณหมื่น สิบหมุนคูณสิบเว้ยไป ลุยกันต่อเว้ย หวานชื่นลื่นลมโอ้โหดอกเดียวก็เกือบคืนมาทั้งหมดแล้วอ่ะเกินไปเป้าพวก ธรรมดานะได้สิบหมุนคูณสิบอ่ะ จัดไปเลยนะพวกมาเลยจังหวะนี้ มันต้องเอาหน่อยแล้วอ่ะ เอาหน่อยแล้วว่ะ มาเลยหรือเปล่า มาไหมมาไหมแค่นั้นแหละ อยากจะลั่นก็ลั่นมา โอ้โหเหลืออีกสามทีว่ะเหมือนจะเท่าทุนเลยนะเนี่ย เฮ้ยมี K อยู่ K กับ Y เออทำดีมากพวก เฮ้ยดูทรงแล้วเหมือนจะตึงๆนะเนี่ย ถ้าตึงๆเราก็พอนะเราคงไม่ฝืนโชคชะตานะครับ อ่าเป็นไงเป็นไง ของมาอะไรสักห้าหมื่นได้ปะสองสามหมื่นก็ยังดีอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่นะเว้ย ได้ยินเสียง นี่ปะ พลิตบูกูเห่าวะทุกคน <coughs> จริงๆไมค์ผมอ่ะมันไม่ได้แบบว่าเสียงแตกอะไรหรอกนะคือผมแม่งปรับเกรนไปว่าหนึ่งพันเว้ยมันก็เลยเสียงแตกนะครับ ไมค์ผมราคาหลักหมื่นเลยนะฮะ ผมอยากกวนตีนคนดูเฉยๆนะถ้าไมค์ผมเสียงดังไปผมก็ต้องขอโทษด้วยนะทุกคนจริง คือบางทีอ่ะ คนเราอ่ะมันต้องแบบว่า หยอกล้อกันบ้างนะ ชีวิตจะได้แบบว่ามีสีสันน่ะ ว้าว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  ว้าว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 ควาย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  ว้าว หยอกหยอกไปไปไปลุยกันต่อเว้ย มามามาเลย รอบนี้ชิวอะกำไรอยู่ฮะตอนนี้กำไรยังเหลืออยู่ประมาณสองสามหมื่นนะฮะ ถ้าไม่มารอบนี้ก็ก็ควรพอนะเพราะว่า อี พี ปั้นนะ เราไม่ฝืนอยู่แล้ววะ ว้าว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 จัดมาเลยพวก จัดมาเลยเว้ย เอาหน่อยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย Come on come on let's go ปึ้มบัมซัมเบ้ได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ เออไหลมาเลยพูดไหลมาเลยยาวไปยาวไป <laughs> วู้ฮู้วู้ฮู้ เอาหน่อยเว้ย จังหวะนี้มันต้องมาแล้วว่า มันต้องมาแล้วป้าเพื่อน เกินไปเกินไปจัดมาดิจัดมาดิพูดจัดมาดีเลยจัดมาเลย โอเคถ้ารอบนี้ไม่มาพอเลยแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวมันจะถลำลึกไปมากกว่านี้นะฮะทุกคน จะบอกไว้ว่า เกมไหนที่มันไม่แตกก็อย่าไปฝืนเลยจริง ถ้ามันไม่แตกมันก็คงไม่แตกนะครับ โอเคเท่ากับ คือกูมาเล่นเกมนี้คือทุนกูกำไรกูหายไปเลยอ่ะสองหมื่นอ่ะ แม่งเอ้ยโง่จริง ไม่ได้ด่าคนดูนะอันนี้ด่าตัวเองนะ จริง ไม่น่าจะปั้นต่อเลยนะเว้ยโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันฮะเดี๋ยวเร็วๆนี้มีรางวัลมาแจกนะครับก็ยังไงก็ ไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วนะฮะ เราแบบว่า บ้าบอคอแตก ด้วยกันดีกว่านะ มันแบบว่ามันสนุกดีเว้ย ไม่รู้ว่ากูรั่วหรือเปล่านะ <laughs> จริงโอเคไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนโอเคไปแล้วครับ